อ่ะโอเคอ่ะสวัสดีพี่ๆทั้งสามร้อยกว่าท่านด้วยนะเดี๋ยววันนี้เรามีอยู่สองเรื่องนะครับเกี่ยวกับ Bitcoin แล้วก็ Ethereum เนอะเดี๋ยว Bitcoin ไว้อีกทีหนึ่งไว้ตอนหลังนะวันนี้เราพูดเรื่องเปิดด้วย Ethereum ก่อนโอเคไหมอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยสิว่าเอ๊ะ Ethereum ตอนนี้ทรงมันเป็นยังไงนะมันยังไหวอยู่ไหมนะนะครับก็เอางาน research ของ Glassnode มาให้ดูก่อนนะครับอันนี้นี่แชร์ให้ดูก่อนสภาพตอนนี้เป็นยังไงเอออันนี้กราฟ Ethereum นะใครจำได้บ้างนี่สมัยตั้งแต่ย้อนกลับไปปลายปลายปีสองพันยี่สิบสี่เนอะเออมันก็ขึ้นไปประมาณ สี่พัน ใช่ไหมอันนี้คือขึ้น สี่พัน ครั้งที่สองแล้วนะใน cycle นี้นะครับแล้วหลังจากนั้นก็ร่วงพี่เห็นไหมว่าตอนที่มันขึ้นไป สี่พัน แล้วตอนที่มันร่วงอะลงมาพี่เห็นความหนาแน่นตรงนี้ปะพอมันย่อเสร็จมีคนเก็บนะซึ่งคนที่เก็บคือใครพูดให้ชื่นใจหน่อย short term holder ถูกไหมเพราะอะไรพอเวลาผ่านไปพอเก็บพอพอพอมันย่อใช่ไหมคนก็เข้ามาเก็บเก็งกำไรปรากฏไม่ขึ้นต่อไอ้กระจุกตรงนี้ถ้าพี่เห็นน่ะพอมาด้านขวาพี่เห็นว่ามันบางลงบางลงเรื่อยๆบางลงเรื่อยๆจนมาถึงตรงเนี้ยทำคลัสเตอร์ใหม่ปัจจุบันนะเออถึงตรงเนี้ยทำคลัสเตอร์ใหม่เพราะฉะนั้นตรงนี้คือจุดแนวแนวต้านที่เราต้องผ่านไปให้ได้คือ สองจุดแปด นะตรงนี้เขาบอกว่า large cluster เลยแหละเป็น supply ที่แบบใหญ่มากๆเนาะที่ราคาประมาณ สองจุดแปด ก็ต้องดูว่าไอ้ตรงนี้เขาจะแบ่งขายไหมแบบ short term holder ถือมาแล้วก็แบบอุ้ยถึงทุนแล้วขายอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมาดูว่าเขาคิดอย่างนั้นไหมนะครับอ่าแต่ถ้าขายก็ไม่เป็นไรไม่ได้เยอะอะไรมากพี่สู้แรงไฮไม่ได้หรอกเดี๋ยวแรงไฮมาก็ขึ้นคือปัจจุบันมันอยู่ชนตรงนี้แล้วนะอันนี้มันเลทไปนิดนึงเนอะปัจจุบันเนี่ยมันขึ้นมาอยู่ชนตรงนี้แหละประมาณ สองพันหกร้อย กว่าๆแล้วก็รอไปถึงตรงแนวต้านที่ สองพันแปดร้อย ดูซิว่าจะผ่านไหมผ่านง่ายไหมนะครับอ่าทีนี้มาดูให้ดูตรงนี้นิดนึงข้อมูลจาก CryptoQuant นะครับ Real Life Cap ผมขอซูมไปเลยนะซูมไปปั๊บตรงนี้เท่าไหร่อ่ะโอเค Bitcoin อ่ะในรอบนี้เนอะ Ethereum เออไม่ใช่ Bitcoin นะเมื่อกี้พูดผิดต้องเป็น Ethereum นะที่ขึ้นขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ สี่พัน เนี่ยตอนเดือนมีนาปี สองพันยี่สิบสี่ ครั้งหนึ่งตอนที่ Bitcoin ทำ all time high เนอะแล้วก็ร่วงลงมาแล้วก็ขึ้นมาใหม่ สี่พัน อีกปลายปี สองพันยี่สิบสี่ อันนี้ร่วงมาอีกแล้วนะครับก็รอลุ้นกลับไป สี่พัน ดูว่าจะเป็นยังไงและจะผ่าน สี่พัน ได้ไหมแต่ปัจจุบันเนี่ยถามว่าราคา Ethereum เมื่อเทียบกับ Real Life Cap เนี่ยไอ้เส้นสีแดงคือ Real Life Cap เนอะแล้วก็สีน้ำเงินอันนี้เป็น Ethereum เอ็ม วี อาร์ วี ratio เนาะถ้าเราดู Ethereum เอ็ม วี อาร์ วี ratio ก็ไม่ได้สูง อ่ะ ซูมหน่อย Ethereum เอ็ม วี อาร์ วี หนึ่งจุดหนึ่ง อ่ะ ถามว่าสูงไหมก็ไม่ได้สูง ถือว่าต่ำเลยแหละ แล้วก็ Realized Cap อยู่ที่ สองพันสองร้อย ในขณะที่ราคาณวันที่ ยี่สิบสอง เนาะ แต่วันนี้มัน สองพันหกร้อย ละ เออ ราคาถามว่าสูงจาก Realized Cap มากไหม ก็ไม่ อ่า ก็ไม่ แต่ไม่ได้บอกว่าดี asset นี้ดีหรือไม่ดีหรือยังไงนะ เพราะว่าถ้าเกิดแนะนำสำหรับการเก็บออมอ่ะ เราต้องแนะนำ Bitcoin อยู่แล้ว เพราะ Bitcoin เป็น Store of Value เนาะ มี Proof of Work มีต้นทุนการขุด มีอะไรอย่างเงี้ย มันมีหลายปัจจัย แต่เราพูดได้แค่ว่า เฮ้ย Realized Cap อ่ะ ต้นทุนของทั้ง Network อ่ะ มัน สองพันสองร้อย ไง มันก็ห่างจากราคา ราคาตลาดอะห่างจาก Realized Cap ไม่มาก เออ พูดได้แค่นี้ว่าห่างไม่มาก พูดได้ว่าไม่แพงเกินไปนะครับ แต่ถามว่ามันมีช่วงที่ราคาเนี่ยต่ำกว่า Realized Cap ไหม มีเด่นี่ไง Realized Cap ประมาณ สองพันสามร้อย เนี่ยพี่เห็นไหมเส้นสีแดงเนี่ย แต่ราคาก็ร่วงลงมาไง ซึ่งปกติแล้วอ่ะการที่ราคามันลงต่ำกว่า Realized Cap เนี่ย โดยปกติเลยนะ มักจะเกิดขึ้นตอนตลาดหมี ส่วนใหญ่อ่ะ เกิดขึ้นตอนตลาดหมี แปลว่าจริงๆอ่ะ ไอเขาเรียกว่าอะไรดี จริงๆ คนที่ถือ Ethereum อ่ะเผชิญสภาวะตลาดหมี จริงๆอ่ะคนที่ถือ Ethereum เนี่ยนะตอนนี้นะ เรียกว่าเผชิญสภาวะตลาดหมีเป็นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เออ แต่ว่าที่มันไปเจอสภาวะตลาดหมีเพราะอะไร เออเดี๋ยวเอานี้ออกก่อน ฟึบ จะได้เห็น คือตอนที่ Ethereum เนี่ย ปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วมันลงมาตรงนี้ ผมว่ามันลงไม่ลึกพอ พอมันลงไม่ลึกและไม่นานน่ะ ก็เลยต้องชดใช้กรรม ตอนที่มันลงเนี่ยไม่ขึ้น all time high เลย แต่ต้องชดใช้กรรม เพราะตรงนี้คุณไม่ยอมลงมาลึก แล้วก็ไซด์เวย์ให้นานกว่านี้ เออ อันนี้ก็คือนี่เป็นเหตุผลที่แบบ เอ้ย สุดท้ายพอปี สองพันยี่สิบห้า กลับมาลงลึกแทนนะครับ อ่ะ ทีนี้ มาดูนี้นิดนึง Realized Cap ของแต่ละขนาดของวาฬละกันนะครับ สีส้มเนี่ยคือ หนึ่งแสน อัพ ที่ถือ E T H นะ อันนี้เป็นข้อมูล E T H นะ นี่ Ethereum Realized Price นะครับ ซึ่งถ้าเราซูมเข้าไปเนี่ยพี่ ไอคนที่ถือ Bitcoin หนึ่งแสนนะ พี่เห็นป่าวว่า Realized Cap มันสูงขึ้น ปี๊ดเลย Realized Cap ตอนนี้ก็คือขึ้นมาที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ อ่ะ ตีว่า หนึ่งพันสามร้อย แล้วกัน ขึ้นจาก หนึ่งพันหนึ่งร้อย ขึ้นมา หนึ่งพันสามร้อย แล้วกัน เอางี้ง่ายๆ แต่ถามว่าตัวอื่นขึ้นไหม ก็ขึ้น แต่ว่าขอลบอันนี้ก่อนได้ไหม ราคามันขวางอะ จะให้เห็นชัดๆ แต่ถามว่าตัวอื่นขึ้นไหม วาฬตัวอื่น ก็ขึ้นนะ แต่ว่ามันไม่ขึ้นแรง สะท้อนอะไร สะท้อนว่าต้นทุนของวาฬที่ถือระดับ หนึ่งแสน Ethereum เนี่ย มีการเก็บเพิ่มขึ้นกว่ากลุ่มอื่นๆ อย่างชัดเจน เพราะฉะนั้น ไอการขึ้นของรอบหลังมาเนี้ย เป็นพวกวาฬตัวใหญ่ๆ เป็นเงินใหญ่ที่ขึ้นนะครับ ที่ผลักดันให้ Ethereum มันขึ้นเนี่ย เออ แต่ตัวอื่นก็ผลักนะ มันพอมันขึ้นมันขึ้นนิดหน่อยนะ ก็ดี วาฬจะได้มีต้นทุนที่สูงขึ้น ปัจจุบันวาฬมีต้นทุนตัว Bitcoin ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ในขณะที่ holder คนอื่นๆ ซึ่งก็วาฬแหละพี่ หนึ่งพัน อี ที เอช หนึ่งหมื่น อี ที เอช ถึง หนึ่งแสน อะไรพวกนี้มันวาฬหมดแหละ เออ แต่ว่านำโดยวาฬชุบแป้งทอดแล้วกัน <laughs> พูดง่ายๆ นำโดยวาฬชุบแป้งทอด แล้วเดี๋ยวพวกวาฬไอ้สีน้ำเงินเนี่ย ก็จะ follow ตามมาเอง เนี่ย แล้วก็มาสีเขียวก็ follow ตามมาอะไรเงี้ย อ่ะ ว่ากันไป อันนี้เป็นข้อมูลที่เอามาให้ดูเนาะ แล้วก็สุดท้ายที่เราเคยแชร์ไว้ว่าตัว Ethereum Exchange Reserve เนี่ย มัน มันร่วงลงเรื่อยๆเนาะ แต่จริงๆถามว่ามันร่วงลงไปต่ำกว่าเดิมไหม ตรง ตรงของเดิม ตรง ตรงเนี้ย ตรงบริเวณราคาที่มันร่วงมา ซึ่งมันก็กลับมาเท่าเดิมแล้วนะ แถวเนี้ย มันก็ยังลงต่ำเหมือนเดิมเนี่ย ถ้าดูจากในซูมไปเนาะ ตรงนี้ก็ประมาณ สิบแปดจุดเจ็ด ล้าน Ethereum ที่อยู่ใน Exchange นะ แล้วมาดูอันนี้ล่าสุด สิบแปดจุดเจ็ด เท่ากัน เออ ทีนี้เราก็มาลุ้นกันดีกว่าว่า ถ้าราคา Ethereum ขึ้นเนี่ย โอเค supply ก็ช็อคเข้าไปอีก เพราะว่าคนเนี่ย อย่างที่เราแชร์กันเนอะก่อนหน้านี้ก็คือมันมีกองทุนที่ชื่อ อาบา อาบาซัสเนี่ย Capital ที่ซื้อ Ethereum ใน Exchange ซื้อเสร็จโอนออกมา แล้วก็ไปวางค้ำใน DeFi พอวางค้ำใน DeFi เสร็จปั๊บ กู้ ยู เอส ดี ที มาโอนเข้า Exchange แล้วก็ซื้อ อี ที เอช แล้วก็โอน อี ที เอช ออกอะไรเงี้ย อันนี้คือพฤติกรรมที่เกิดขึ้นตอนตลาดที่แบบมีความมั่นใจของนักลงทุนแล้วกัน นักลงทุนมองว่าเฮ้ยแบบนี้น่า leverage เขาก็ทำนะครับ ก็เดี๋ยวเรารอดูอีกทีนึง เมื่อกี้ที่เราเห็นก็คือคลัสเตอร์ประมาณ สองพันแปดร้อย เนาะ เดี๋ยวต้องผ่านตรงนี้ให้ได้ ถ้าถามผมนะ ผ่าน สองพันแปดร้อย ไป สองพันเก้าร้อย ไป สามพัน เนี่ยต้องผ่านให้ได้ ถ้าผ่านได้จะสวย เพราะว่าถ้าเราไปดูข้อมูลเนี่ย ราคาตั้งแต่ สามพัน up อะ cluster ไม่ค่อยมีพี่ Ethereum นะ cluster ไม่ค่อยมี ใครที่ถือมาราคา สาม สี่พัน ห้าพัน เอ้ย ไม่ถึงนี่ สี่พันแปดร้อย อะไรอย่างเงี้ย พวกเนี้ย เอ่อ short term holder จำนวนขายไปเยอะแล้วพี่ไม่ต้องกังวลเนี่ยถ้าผ่าน สามพัน ได้เนี่ยสวย โอเคไหมถ้าผ่าน สามพัน นะเอออ่ะ stop ก่อน อันนี้คือ Ethereum โดยประมาณโดยประมาณที่เอาข้อมูลมาแชร์เนอะแต่ว่าอีกหน่อยนึงแล้วกันขอดูกราฟเนอะขอดูกราฟหน่อยละกันจะได้อธิบายถูกอ่าแชร์กราฟก่อนนะโอเคนี่คือตอนนี้มันถ้าดูบริเวณตรงนี้มันน่าจะเนี่ยมันลุย่อลงไปนิดนึงใช่ป่ะแล้วก็กลับมา high เดิมเนี่ยตรงเนี้ยถ้าพี่เห็นเนี่ยเออมันกลับมา high เดิมเนอะไอ้เส้นนี้ก็รอลุ้นว่าเฮ้ยมันน่าจะไปต่อและทะลุตรงประมาณนี้ไอ้ตรงนี้ก็คือแนวแนว cluster ที่ที่เราคุยกันเมื่อกี้อันที่สองเนี่ยเป็นแนว cluster ซึ่งก็ต้องผ่านให้ได้ถ้าผ่านได้ง่ายการที่จะ สามพัน กว่าไปเอ่อตรงเนี้ย สี่พัน high จากรอบนี้อะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างเป็นไปได้ง่ายแล้วกันแต่ถามว่าจะไปเท่าไหร่เนี่ยอันนี้พูดยากพูดยากมันต้องมีข้อมูลในการพูดคุยกันละกันซึ่งอุ้ยเดี๋ยวลบอันนี้ก่อนซึ่งตรงนี้เนี่ยอืมถ้าตีอืมมันก็มีตีตีหลุมนี้ใช่ป่ะตีหลุมนี้สมมติขึ้นมาตีตีหลุมนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เป็นเส้นนี้นะแป๊บนึงนะสมมติเส้นสีแดงใช่ป่ะนี่หลุมสมมติตรงนี้หลุมใช่ป่ะตรงเนี้ยอุ้ยเดี๋ยวเออตรงเนี้ยไปได้ไหมประเด็นจากจุดไฮตรงนี้ใช่ไหมสีแดงไปเท่าไหร่ หกพันเก้า เกือบ เจ็ดพัน นะไปได้ไหมอันนี้คือถ้ามองแบบว่าตีตีเป็นแบบหลุมตรงเนี้ยพี่นึกออกไหมหลุมมันต้องอยู่ตรงนี้สิเออก็ประมาณ หกพันเก้าร้อย ไปได้ไหมอันนี้ไม่รู้นะครับอาจจะต้องไปดูลุงโฉลกอีกที <laughs> เออว่าคุณลุงเขาเขาแบบแนะนำยังไงว่ามีโอกาสไปถึงแค่ไหนเออนะแล้วก็อ่าแวะดูอีกหน่อยนึงละกันตัว Altcoin Season ที่ผมเล่าเนาะว่าเฮ้ยมันจะมาไหมเนี่ยเอาจริงถ้า อี ที เอช มาก็มีโอกาสเยอะถูกไหมพี่แล้วก็ตัว Altcoin Season อันนี้คือกราฟที่ไม่เอาสิบตัวท็อปนะ Altcoin Season ก็คือตั้งแต่ตัวที่สิบเอ็ดถ้าดูเนี่ยตั้งแต่ตัวที่สิบเอ็ดเนี่ย Market Cap มันแค่สองร้อยเจ็ดสิบเก้าเองพี่โคตรน้อยเลยสองร้อยเจ็ดสิบเก้าใช้เงินแค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะก็ลากราคาได้แล้ว สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของขนาด Market Cap เนี่ยที่สองร้อยแปดสิบเนี่ยก็คือใช้เงินประมาณยี่สิบแปด billion เงิน วี ซี มันถึงนะเงิน วี ซี ที่ระดมทุนลงมาแล้วก็กระจายสู่อะไรก็ว่าไปเนี่ยมันถึงนะพี่ยี่สิบแปดเป็นไปได้นะที่ altcoin จะกลับมาแล้วก็ทะลุ new high เดิมไปเออแล้วอันนี้ที่เราตีกันเนี่ยลูกศรสีเหลืองพี่เห็นบ้านด้านล่าง ตรงเนี้ย เราทำประมาณว่าเฮ้ยวันที่ช่วงเวลาที่ตลาดเอาคอยมันขึ้นเนี่ยมันตรงๆกับลูกศรเลย ตรงนี้ก็พอตรงเนี่ยตรงนี้ใช่ป่ะจากจุดโลไปถึงจุดแบบบริเวณไฮแล้วกัน ช่วงเวลาสี่เดือนเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็เลยรอดูว่าเฮ้ยอีกเวลาสองเดือนกว่าๆมันจะไฮเลยนี่ไหมอันนี้คือ altcoin season ที่เรารอดูละกันโอเคไหมโอเคนะโอเคสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอ่ะใครที่ถือ Ethereum อยู่ก็แนะนำเช่นเดิมหรือใครขายไปแล้วเปลี่ยนเป็น Bitcoin อะไรก็ได้หมดนะไม่ได้ซีเรียสอะไรมากแล้วแต่คนจะ manage ละกันแต่โดยส่วนตัวผมตอนนี้ผมอะรอถืออยู่นะครับรอถือเบรกอยากให้มันเบรก สามพัน ไปได้นะครับแล้วก็ถ้ามันเบรก สามพัน ไปได้ก็ดูบรรยากาศกะว่าจะคืนสิ่งที่ leverage มาผมกู้ Ethereum มาด้วยก็คือเรามี Ethereum อยู่ใช่ป่ะเราวางค้ำแล้วเราก็ถอนออกมาถอนออกมาเสร็จเอาไปซื้อ Ethereum ต่อแล้วก็วางค้ำอันนี้คือเราทำแบบนี้ด้วยนะครับมันมีอยู่อันนึงผมแลก AirDrop ไงก็เลยแบบอ่าเออ Spark เออ Spark นะผมแลกกับ AirDrop ด้วยก็คือวาง Ethereum แล้วกู้จะได้ AirDrop นะครับก็สำหรับใครที่ติดตาม Ethereum ก็รอดูไปก่อนรอดูไปก่อนลองดูว่ามันจะเอายังไงกันแน่อ่าโอเคนะครับ